สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เฟิร์นอีซูซุเมโทรครับ
ค่ะ แคทอีซูซุเมโทรค่ะ
วันนี้เราสองคนมาเปิดรายการเช่นเดียวกันกับรายการ
รถตาม
รถตามสั่ง วันนี้น้องแคทเรามาทำการรีวิว
ใช่
ในรถโฉมที่กำลังจะเปิดตัวใหม่ของเรา
ใช่ค่ะ
นะ
เป็นรถรุ่นอะไรอ่ะ
เป็นรถรุ่นอะไร Isuzu Mu X นั่นเอง
Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ
ใช่ เป็นตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะครับ ซึ่งรถตัว Isuzu Mu X ของเราเนี่ย จะเปิดตัวในวันที่เท่าไหร่น้องแคท
วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะ พร้อมกันทั่วประเทศเลย
ใช่ ใช่
รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ซึ่งทุกท่านนะสามารถเข้าไปพิมพ์ค้นหาคำว่า Isuzu Mu X ได้เลยนะครับไม่มีอะไรต่อท้ายแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเขาก็ทาง Isuzu เนี่ยจะมีการไลฟ์สดนะสำหรับตัวรถคันนี้ ก็วันนี้นะน้องแคทเราเนี่ยจะมาพูดถึงในตัว Isuzu Mu X โฉมใหม่ของเรากัน
ใช่ค่ะจากที่เห็น
ซึ่ง
teaser มันออกมาเนาะ
ถูกต้องและเราได้ยินหลาย ๆ คนพูดมา
อือฮึ
ว่ามันเป็นยังไงสำหรับมุมมองของเราที่เราจะมาพูดในวันนี้มีอะไรบ้างเลยน้องแคท
ก็ที่เห็นได้ชัดเลยเนาะตัว Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด ไฟหน้าสวยมากค่ะ
ใช่ไฟหน้าสวยมากสำหรับผมนะไฟหน้าเขาจะดูโฉบดูสปอร์ตมากขึ้น
ใช่ ใช่ดูเล็กๆ ยาวๆ เป็นอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับมีเอกลักษณ์ของเขา
สวย ใช่
อืมที่สำคัญเขากำลังจะยกระดับความสวยความหรูหรา
ใช่ ความหรูหราใช่
เนาะสำหรับผมนะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราคุยกับน้องแคทก่อน
อือฮึ
Isuzu Mu X ของเราเนี่ยเป็นตระกูลของรถ พีพี
พี พีวี
วีใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
สำหรับพี่นะความคิดพี่เนี่ยเขาจะยกระดับให้ Mu X ของเราเนี่ยไปอยู่ในตระกูลของ เอสยู
เอส ยูวี
วี
ใช่
เทียบเท่าหรือให้เหมือนมากที่สุดในความหรูหรา
ใช่ค่ะ
คราวนี้เรามาติดตามกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในเนาะแต่วันนี้เรามาขอพูดถึงจุดต่อไปกันก่อนเลยดีกว่านะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วที่สำคัญดีไซน์ด้านข้าง ดีไซน์ของประตูเนี่ย
อือฮึ
มีความสวยระดับไหนน้องแคทจากที่น้องแคทเห็น
ใช่
teaser มา
เท่าที่แคทเห็นนะ แคทชอบไอตัวมือเปิดประตูอะเขาดีไซน์มาใหม่นะ
อ่ะ
ที่เห็นได้ชัดเลยใช่
อ่ามือเปิดประตูเป็นไง
มันจะเป็นแบบทรงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะดูใหญ่ขึ้นใช่
อ่ะ
ดูหรูขึ้น
ดูหรูขึ้นอ๋อ
ใช่ แล้วก็ด้านข้างดูโฉบเฉี่ยวเขาเรียกอะไรลู่ลมมากขึ้นด้วย น่าจะทำให้ประหยัดน้ำคันน้ำมันด้วย
ใช่ครับทุกอย่างที่เขาดีไซน์ออกมาตามหลักพลศาสตร์หมดเลยในการทำให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ อืม แล้วที่เห็นด้านข้างด้วยล้อแม็กล้อแม็กน่าจะสวยมากเลยนะ
อ่ะ
น่าจะใหญ่ด้วย ยี่สิบนิ้วปะ
เออใช่ใช่พี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นยี่สิบ
ใช่ ใช่น่าจะเป็นยี่สิบนิ้ว
นิ้วนะจากที่เห็นนะ เออแล้วด้วยระบบฟังก์ชันที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงเปิดท้ายนี้ อันนี้เราพูดถึงภายนอกกันก่อนนะครับฝากระโปรงเปิดท้ายเนี่ยได้ยินมาแว่วๆว่าเหมือนจะเป็นแบบเปิดไฟฟ้าแล้วนะเปิดด้วยไฟฟ้าแล้วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นไฟฟ้า ใช่ อาจจะเป็นแตะแตะเซ็นเซอร์หรือเปล่า
เออเราก็ไม่แน่ใจต้องรอดูการเปิดตัว
<laughs> ใช่ต้องรอดูค่ะ ใช่
เราจะไม่ต้องใช้มืออีกต่อไปแล้วสำหรับ
ใช่
Isuzu Mu-X ของเราอย่างที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเรียกร้องมาเลยนะว่าเอ้ยทำไมไม่ทำฝากระโปรงเปิดท้ายสักทีไม่แน่ครั้งนี้ทุกท่านอาจจะได้เห็น
ใช่ค่ะ อาจจะมาแล้วค่ะอืมอาจจะมาแล้วแหละ
ใช่ไหมอาจจะได้ใช้ความสวยในครั้งนี้
ใช่ ใช่ แล้วก็ไฟท้ายพี่เฟิร์นเห็นยังสวยนะ
เออสวยมากใช้คำว่าสวยมากๆสำหรับ
ใช่ เหมือนเหมือนรถยุโรปนั่นแหละเหมือนรถหรูอ่ะ
ที่คล้ายๆใช่ไหมว่ารถสปอร์ตราคาแพงๆอ่ะ
เนาะ ใช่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 
เออ มันดูดีมากๆอ่ะคราวนี้มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่โฉม
ดูดี <laughs> ใช่ครับ
ภายนอกนะ มันเปลี่ยนแปลงด้วยระบบเทคโนโลยีเข้ามาอีก จากที่เราได้ยินมา
ใช่ค่ะ ใช่ระบบเทคโนโลยีน่าจะจัดเต็มเลย
เนาะ ใช่สำหรับ Mu-X ตัวเก่าของเราเนี่ย การสตาร์ทรถด้วยรีโมทยังไม่มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตัวนี้ไม่แน่นะ
น่าจะมีเอออาจจะมาเหมือนตัว All New สองพันยี่สิบ
ใช่ไหมเออ
แค่ว่าต้องมาแล้วแหละ
คราวนี้ไม่ใช่แค่นั้น ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบความปลอดภัยอื่น ๆ ที่จะเข้ามาทำให้เรานั้นน่าติดตามมากขึ้น
ค่ะ จัดเต็มแน่นอน
จัดเต็มแน่นอนใครนะครับ ลูกค้าท่านใดนะ ที่อยากมองรถเจ็ดที่นั่ง รอดูอีกสักนิดนึงนะครับรออดใจอีกสักนิดนึงที่จะเลือก
ใช่ค่ะ อีกไม่กี่อาทิตย์เองนี่ใช่
ใช่ ที่จะเลือก Isuzu Mu-X ของเรา
ค่ะ
รับรองพี่ว่าพี่รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
คุ้มแน่นอนค่ะและอีกอย่างราคาน่าจะไม่ห่างจากเดิมนะ
อืม ใช่
ใช่ราคาน่าจะอยู่ที่ปกติอะราคาเดิมเนาะ
ใช่ถ้าถ้าพี่เดานะ ขึ้นมาไม่กี่ตังค์
ใช่
เพื่อเพราะอีซูซุเนี่ยจะเป็นอะไรที่ให้คุ้มค่ากับลูกค้าที่เลือกเราก่อนเป็นคนแรกๆหมายความว่า
ใช่ ใช่ค่ะบางรุ่นอาจจะราคาเดิมบางรุ่นอาจจะแพงขึ้นแต่ไม่เยอะอะนิดๆใช่ไม่หนีห่างจากเดิม
ใช่ ไม่เยอะมากเพื่อแบบว่าเปิดตัวให้ ให้ลูกค้าที่สนใจแล้วเป็นแฟนแฟนแฟนของอีซูซุจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ได้ซื้อรถในราคาที่คุ้มค่ามากๆ
ค่ะ
อืมอันนี้จากประสบการณ์นะ <laughs> แต่เรายังไม่รู้ราคาที่แท้จริง
<laughs> ใช่ค่ะ ต้องต้องรอชมค่ะรอติดตามพร้อมกัน
ต้องรอชมเออเราติดตามพร้อมกันดูราคาที่ออกมา ถ้ารถ test drive มาแล้วนะครับถ้าเราจะไปมีการประกาศนะ ให้กับลูกค้าทุกๆท่านที่อยู่ในแฟนเพจที่อยู่ในช่องของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะได้มาทดลองขับ
ใช่ค่ะมาทดลองขับแล้วก็วันที่เปิดตัวเราอาจจะมีภาพมาให้ลูกค้าชมด้วยนะ
อืม ใช่แล้วลูกค้าทุกท่านสามารถมาดูตัวจริงได้ที่โชว์รูมได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่นะครับ ยังไงนะวันนี้เราสองคนนะ ได้เอารายละเอียดคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเรามาฟังกันเต็มๆวันที่
ใช่
ยี่สิบแปด ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่เดี๋ยวจะมารีวิวฉบับเต็มให้ดูด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด ใช่ค่ะ
และกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ <laughs>